สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวตัวเกมกันนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งจะพาไปดูข้อมูลเกม อาชีพต่างๆ แล้วก็สิ่งต้องทำแต่ละวันนะครับ รวมถึงระบบกิลด์แล้วก็ระบบแฟชั่นที่สามารถตกแต่งตัวละครได้อีกด้วย ใครที่สนใจมาเล่นสามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มาเริ่มต้นกันที่อาชีพหรือว่าสำนักในเกมนี้กันนะครับ ซึ่งในเกมกระบี่เย้ยสามเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ธาตุแล้วก็ สิบเอ็ด สำนัก มาเริ่มต้นกันที่สำนักธาตุไม้กันก่อนเลยนะครับ จะมี สอง สำนักก็คือไปลู่แล้วก็หมื่นบุปผา ไปลู่จะเป็นอาชีพนักธนูที่มีการโจมตีแบบระยะไกลนะครับ จะมีความโดดเด่นเป็นตัว ดี พี เอส หลักของทีมนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งเพศชายและก็เพศหญิง อีกหนึ่งสำนักที่อยู่ในธาตุไม้ก็คือหมื่นบุปผา สามารถเล่นได้ทั้งชายและก็หญิงเช่นเดียวกันนะครับ สำนักหมื่นบุปผาจะมีอาวุธเป็นพู่กันนะครับ แล้วก็มีการโจมตีแบบระยะไกล โดยจะใช้วิชาอักขระเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ต่อมาจะเป็นธาตุน้ำนะครับ จะมีอยู่ สอง สำนัก สำนักแรกก็คือวังวารี เป็นอาชีพที่ใช้อาวุธร่มเป็นหลักนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งเพศชายและก็เพศหญิง โดยอาวุธร่มของสำนักนี้จะเป็นการโจมตีแบบระยะไกล และสามารถรักษาเพื่อนร่วมทีมได้ อีกหนึ่งสำนักในธาตุน้ำก็คือฉางเกอนะครับ หรือว่าจะเรียกว่ากระบี่ยาวก็ได้ โดยตัวกระบี่ยาวจะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้ สามารถเล่นได้ทั้งเพศชายและก็เพศหญิง แล้วก็มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของ damage แล้วก็เรื่องของความว่องไวด้วยนะครับ แต่ก็มีความยากในการเล่นเนื่องจากว่าเป็นสายตีใกล้แล้วก็ตัวบางนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นสำนักธาตุไฟนะครับ จะมีอยู่ สอง สำนัก สำนักแรกก็คือเทียนเหลินหรือว่าดาบคู่ เป็นสำนักที่มีความคล้ายกับตัวฉางเกอ ก็คือจะมี damage พอประมาณ แล้วก็มีความว่องไวสูง สำนักนี้จะเป็นนักสังหารแห่งเปลวเพลิง มีการใช้การโจมตีแทนการป้องกัน แล้วก็ปิดชีพศัตรูได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะครับ อีกหนึ่งสำนักในธาตุไฟก็คือพักยาจกนะครับ ที่มีอาวุธที่ใช้ก็คือไม้เท้า การโจมตีจะมีการผสมผสานทั้งการใช้ไม้เท้าแล้วก็การใช้กระบวนท่าต่างๆ ถึงแม้ว่าดูจากกราฟจะไม่ค่อยมีจุดเด่นเท่าไหร่ แต่ว่าตัวสำนักนี้จะมี skill ที่สามารถสะท้อนได้ด้วย และมีการโจมตีแบบวงกว้าง ต่อมาสำนักธาตุที่สี่ก็คือธาตุดินนะครับ สำนักแรกนะครับ คนอวยกันเยอะมากๆเลยก็คือบูตึง อาวุธที่ใช้ก็คือกระบี่ แล้วก็มีการโจมตีแบบระยะไกลนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งเพศชายและก็เพศหญิง จุดเด่นของสำนักนี้ก็คือจะมี skill ซี ซี เยอะนะครับ ทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยเล่นยากขึ้น และเป็นการ ซี ซี แบบระยะไกลด้วยนะครับ อีกหนึ่งสำนักในธาตุดินก็คือสุสานโบราณนะครับ อาวุธที่ใช้จะเป็นกระบี่หยกน้ำแข็ง สำนักนี้จะเล่นได้แค่ตัวละครเพศหญิงเท่านั้นนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของ ซี ซี แบบระยะไกลเช่นเดียวกัน และท่าสุดท้ายก็คือธาตุทองจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สำนักเลยนะครับ สำนักแรกก็คือเทียนหวังนะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือหอก โดยจะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้ แล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการแทงนะครับ คอยไปไล่ชนศัตรูให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ หรือว่าไล่ชนให้กับกิลด์ได้ด้วย เล่นได้ทั้งเพศชายและก็เพศหญิงเลยนะครับ สำนักต่อมาก็คือกระบี่ลี้ลับ อาวุธที่ใช้ก็คือกระบี่ซ่อนกระบี่ เป็นสำนักที่มีจุดเด่นในเรื่องของ damage เป็นหลักนะครับ แล้วก็สามารถ ซี ซี ได้ด้วย แต่ก็มีข้อเสียคือการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเป็นสายโจมตีแบบระยะใกล้ และสำนักสุดท้ายในธาตุทองก็คือเส้าหลินนะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือคทา เป็นสำนักที่มีกราฟคล้ายๆพักยาจกเลยก็คือจะไม่ค่อยมีจุดเด่นสักทางหนึ่งนะครับ และตัวสำนักนี้จะเล่นได้แค่เพศชายเท่านั้นด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด สำนักที่มีให้เราเลือกเล่นในเกม swordsman สาม หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักร สาม นะครับ เรื่องต่อมาก็คือเมื่อเราเลือกอาชีพได้แล้วนะครับ และเราเข้าสู่เกม เราจะพามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ต้องทำแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งวิธีดูง่ายๆเลยครับก็คือกดที่ปุ่มกิจกรรมด้านบนขวาข้างๆ minimap ในหน้านี้จะมีบอกเลยทั้งกิจกรรมประจำวัน รายสัปดาห์หรือว่ากิจกรรมพิเศษนะครับ ด้านบนก็จะเป็นกิจประจำวันที่เราต้องทำให้ครบในแต่ละวันนะฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบเลือกทำด้วยนะครับ เป็นอีเวนต์พิเศษแบบมินิเกม เช่นการตอบคำถามหรือว่าการล่าสมบัติ และสุดท้ายก็คือกิจผ่อนคลายอย่างเช่นการเล่นสวนสนุกหรือว่าการประลองยุทธ ซึ่งสำหรับกิจรายวันเนี่ยถ้าเกิดเราทำครบแล้วนะครับ จะมีรางวัลเพิ่มเติมที่กล่องหีบด้านล่างด้วย มันจะเป็นค่า Active นะครับ สมมติว่าเราเสร็จไปกิจแรกแล้ว จะได้ค่า Active มา ยี่สิบ ก็จะสะสมไปเรื่อยจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ละหีบก็จะมีของรางวัลมาให้เราอัพตัวละครเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพวกคริสตัลเขียวหรือว่าแต้มบริจาคกิลด์เนี่ยสำคัญมากในช่วงต้นเกมนะครับ คริสตัลเขียวก็เอาไว้ตีบวก แล้วก็บริจาคกิลด์เนี่ยสามารถเอาไป craft เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆได้ และในเกมนี้ก็จะมีอีเวนต์จำกัดเวลาด้วยนะครับ อย่างเช่นในช่วงประมาณเที่ยงครึ่ง จะมีกิจกรรมประลองยอดยุทธให้เรา พี วี พี กัน แล้วก็มีตอนหนึ่งทุ่มครึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนมืดของทุกวันก็จะมีพักผ่อนบ้างอย่างเช่นแช่น้ำพุร้อนหรือว่าการลงกิจกรรมกิลด์ต่างๆ ซึ่งในกิจรายวันก็จะมีอีเวนต์พิเศษอย่างเช่นมินิเกมด้วยนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมของสมาคมร้านค้าเนี่ย ถ้าเราเก็บดอกไม้ส่งให้ เอ บี ซี เสร็จแล้วในแต่ละวันเนี่ยจะได้ตัวจิ๊กซอว์ตัวต่อมานะครับ เอามาต่อแล้วก็ไปหาเบาะแสเพิ่มเติมได้ ตัวจิ๊กซอว์แต่ละอันจะมีขั้นกำกับไว้ด้วยครับ อย่างเช่นพื้นหลังสีฟ้าหรือว่าสีม่วงเป็นต้น แล้วก็มีมินิเกมเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ตอนที่เราว่างนะครับ อย่างเช่นการตอบคำถามวันละห้าข้อ การถ่ายทอดทักษะกิลด์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ หรือว่าการไปล่าสมบัติตามแผนที่นะครับ เรื่องต่อมาก็คือแฟชั่นนะครับที่เราสามารถแต่งตัวให้กับตัวละครได้ด้วย ซึ่งนอกเหนือจากแฟชั่นที่ใส่ให้กับตัวละครแล้วนะครับ ก็จะมีแฟชั่นจากสัตว์ขี่ด้วยนะครับ ที่มันจะมีบวกคุณสมบัติต่างๆ สัตว์ขี่บางตัวก็จะมีแจกในเกม หรือว่าสามารถเติมโค้ดจากการลงทะเบียนล่วงหน้า หรือว่าจะซื้อจากร้านค้าก็ได้ สัตว์ขี่ที่ขั้นสูงๆเนี่ยก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูง แล้วก็มี stat ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูร้านค้าสัตว์ขี่ต่างๆนะครับ ซึ่งในช่วงที่เกมเพิ่งเปิดนี้นะครับ จะมีสัตว์ขี่หรือว่าแฟชั่นบางอย่างที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวสัตว์ขี่หมาดำตัวนี้หรือว่าตัวอูฐนะครับที่มีลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโปรลดราคานี้จะลดแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้ก็ต้องเติมแล้วก็รีบมาซื้อหน่อย นอกจากสัตว์ขี่ก็มีแฟชั่นที่ลดราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น skin ของอาวุธ ชุดแฟชั่นต่างๆ แล้วก็พวกทรงผม ประดับหลัง ประดับเอว แล้วก็พวกประดับส่วนหัวส่วนหน้าต่างๆนะครับ รวมถึงบอร์ดลอยเนี่ยก็จะมีของลดราคาด้วย ต่อมาเรื่องที่ห้าก็คือระบบการแลกเปลี่ยนในเกมนี้ก็คือจะมีสองแบบ ได้แก่แผงลอยแล้วก็ประมูลนะครับ ในร้านค้าแผงลอยเราสามารถซื้อสินค้าจากคนอื่นได้ แล้วก็สามารถขายสินค้าของเราได้ด้วย ซึ่งตัวสินค้าที่สามารถซื้อขายก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ ถ้าเราสนใจชิ้นไหนสามารถกดที่หัวใจเพื่อติดตามราคาไว้ได้นะครับ แล้วก็สินค้าที่เราซื้อได้นี่นะครับ จะมีทั้งสกุลเงินแบบหยกแล้วก็สกุลเงินแบบทองนะครับ ก็ต้องดูแต่ละชนิดด้วยว่ามันต้องซื้อขายด้วยสกุลเงินใดนะครับ ซึ่งร้านค้าแผงลอยมันจะมีระยะเวลาในการ refresh ด้วยนะครับ ก็ดูเวลาที่ด้านล่างได้ หรือว่าเราอยาก refresh เลยเนี่ยก็สามารถใช้ทอง ยี่สิบ อันเนี่ยเพื่อ refresh ได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งแถบจะเป็นแผงลอยที่เราสามารถตั้งขายสินค้าของเราได้นะครับ สมมุติว่าเราได้หินออฟที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถนำไปขายที่ตลาดกลางเพื่อขายให้คนอื่นได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมตั้งขายของได้แค่ สิบห้า ชิ้น แต่พอเวลสูงขึ้นเนี่ยจะตั้งได้มากขึ้นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งร้านค้าจะเป็นประมูลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เป็นของ rare นะฮะ โดยเราต้องใช้สกุลเงินทองในการประมูลสินค้า สามารถเลือกได้ว่าจะ bid ประมูลสู้กับคนอื่น หรือว่าจะซื้อทันทีโดยการกดปุ่มสีฟ้าเลยก็ได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยความต้องการของมันเนี่ยสูงมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นของ rare มากๆเนี่ยอาจจะมีคนซื้อทันทีเลยก็ได้ และหัวข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆในเกมนี้เลยก็คือเรื่องของระบบกิลด์นะครับ โดยระบบกิลด์จะปลดล็อกตอนประมาณเวลสิบกว่าๆนะครับ ตอนที่กิลด์เวลหนึ่งเนี่ยจะรับคนได้สูงสุดแค่ แปดสิบ คนเท่านั้น และเดี๋ยวพอกิลด์เวลสูงขึ้นเนี่ยจะรับคนได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเวลสองก็รับได้ แปดสิบห้า คนเป็นต้น โดยผู้เล่นทุกคนควรจะมีกิลด์เนื่องจากว่ามันจะมีกิจกรรมบริจาคกิลด์ด้วยนะครับ ที่ต้องใช้ทองต่างๆเนี่ยบริจาคไปเพื่อแลกกับแต้มบริจาคกิลด์แล้วก็การบริจาคกิลด์มันจะส่งผลต่อเสบียงกิลด์แล้วก็เงินทุนกิลด์ด้วยนะครับทำให้กิลด์เนี่ย level up ได้เร็วขึ้น ในส่วนของแต้มบริจาคกิลด์ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สามารถแลกหีบสมบัติอันนี้ได้วันละสี่ครั้งจากบ้านกิลด์แล้วไปเปิดเพื่อหาของอัปเกรดตัวละครได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับตัวของแต้มบริจาคกิลด์เนี่ยยังสามารถนำไป craft อุปกรณ์ที่เป็น tier สีต่างๆได้ด้วย โดยเข้าไปที่เมนูรูปเสื้อหรือว่ารูปอาวุธที่อยู่ด้านซ้ายของหน้ากิลด์นะครับ ในหน้านี้เราสามารถใช้แต้มกิลด์เนี่ยมา craft เป็นอาวุธ ชุดเครื่องป้องกันต่างๆ หรือว่าเครื่องประดับก็ได้ มันจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อุปกรณ์ขั้นปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อุปกรณ์ขั้นหายาก แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อุปกรณ์ขั้นยอดเยี่ยมที่เป็นสีทองนะครับ ซึ่งด้วยอุปกรณ์ tier สูงเนี่ยมันออกค่อนข้างยากครับ ก็เลยต้องหาแต้มบริจาคกิลด์เนี่ยมาทำการ craft บ่อยๆหน่อย ซึ่งถ้าอุปกรณ์ไหน craft มาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถนำไปขายได้หรือว่าเข้าไปดู option ของมันก่อนว่ามันดีไหมนะครับ ถ้ามี op ดีๆก็สามารถขัดเกลาโอน op มาให้อุปกรณ์หลักได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวเครื่องประดับอันนี้นะครับที่ผมได้ op ฟื้นฟู เอช พี มาบวกหนึ่งร้อย ซึ่ง op นี้จะทำให้ผมเนี่ยเวลาฟาร์มกับ monster เนี่ยฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ผมก็จะโอน op เนี่ยมาให้กับตัวอุปกรณ์หลักที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งคำว่าโอน op ที่ผมพูดเนี่ยในเกมจะเรียกว่าขัดเกลานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 นะครับ ทั้งข้อมูลอาชีพ เราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วก็ข้อมูลกิลด์ต่างๆนะครับ ใครที่สนใจมาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวเกมนี้มีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยลื่นมากๆเลยนะครับ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ